สิบเอ็ด ข้อห้ามอันตรายของผู้สูงวัย หกสิบห้า ปีขึ้นไปที่ควรรับรู้และปฏิบัติในชีวิตประจำวัน อเมริกามีผลสำรวจออกมาว่าทุกปีผู้สูงอายุ สองหมื่น คน หรือเกิน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จะประสบอุบัติเหตุถึงตายจากการหกล้มหรือเกี่ยวเนื่องกับการขึ้นบันได ฉะนั้นผู้เชี่ยวชาญจึงขอเตือนผู้สูงอายุตั้งแต่ หกสิบห้า ปีขึ้นไป ห้ามปฏิบัติ สิบเอ็ด ข้ออันตราย ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ห้ามปีนบันได ก็คือขึ้นที่สูงให้ระวัง สอง ห้ามรีบหันหน้าอย่างรวดเร็ว สาม ห้ามก้มตัวมองหลังเท้า ก็คือก้มมองพื้น หรือก้มตัวต่ำๆ สี่ ห้ามยืนใส่กางเกง หรือควรหาที่ยืนพิงใส่กางเกง ห้า ห้ามวิดพื้น หก ห้ามบิดลำตัว เจ็ด ห้ามเดินถอยหลัง แปด ห้ามก้มตัวยกของหนัก ควรย่อเข่าลงค่อยยกของขึ้น เก้า ห้ามรีบลุกจากเตียงทันที ตื่นแล้วลืมตาสามนาที ลุกนั่งบนเตียงก่อนสามนาที ค่อยลุกยืนอีกสามนาทีค่อยเดิน เพื่อปรับร่างกายให้เข้าที่ก่อน จะได้ตั้งสติให้ไม่มึนงง สิบ ห้ามออกแรงขับถ่าย หรือเบ่งขับถ่ายนานๆจะทำให้ธาตุไฟในร่างกายแตกได้ ถ้าถ่ายไม่ออกก็พักไว้ถ่ายวันอื่น โดยกินผักผลไม้หรือยาขับถ่าย สิบเอ็ด อากาศร้อน กลับเข้าบ้านไม่ควรรีบดื่มน้ำเย็นทันที ควรให้ร่างกายปรับอุณหภูมิเข้าที่ก่อน สามสิบ นาที ค่อยดื่ม ถ้ากระหายมาก ก็ดื่มน้ำเปล่าที่ไม่แช่เย็น อมไว้ในปาก ค่อยๆกลืนทีละคำจนหมด หรือค่อยๆจิบทีละคำ นี่คือ สิบเอ็ด ข้อห้ามของผู้สูงวัย หกสิบห้า ปีขึ้นไป ควรรับรู้และปฏิบัติในชีวิตประจำวัน จะได้อายุยืนเป็นขวัญและกำลังใจ ให้ลูกหลานได้เคารพนับถือตลอดไป